จ้าทุกท่าน นี่คือบริเวณทุ่งสารนา บ้านสราวุธกำลังจะกลายเป็นทุ่ง ปอเทืองที่มี ความสวยงามจ้ะ กับบรรยากาศตอนเย็นๆนี่มาจับภาพ ความสวยงามแห่ง ทุ่งสารนาของเราให้พวกท่านได้ดู นี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆ ปอเทืองเริ่ม น่าจะบานเป็นรูป ร่างออกมาแล้วก็คงประมาณ2 อาทิตย์นี่ก็คงจะเต็มทุ่ง จ้าตอนนี้ก็เลยมาจับภาพสวยๆงามๆให้พวกเราได้ดูว่า บริเวณทุ่งไร่ปลายนาทุ่งสารนาบ้านสราวุธนี่ นะ บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้ เป็นที่นามาพักผ่อนหย่อนใจ ใครจะมาเที่ยวใครจะมาชม ได้ทุกเวลาจากบริเวณบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นป่าปอเทืองกำลังออกดอกเหลืองงาม เป็นทิวยาวตาม คันไร่คันนาแล้วก็ยัง มีจากบริเวณ หน้าที่ นั่งพัก ตากอากาศกินลมชมวิว ดอกกุหลาบก็ยังเป็นดอกให้พวกเราได้ชื่นชมกันอยู่มากมายเช่นเดียวกัน จ้ะ เขาบอกว่าฝนจะมา ในค่ำคืนนี้ก็ภาวนาให้มาสวยๆงามๆ ให้น้ำนี่เต็มคลองบริเวณรอบ สวนกุหลาบอีกสักทีจ้ะ ก็คงจะดูดีขึ้นมาอีกมากมาย เดี๋ยวจะได้มาปรุงแต่ง ตัดหญ้า นะเพื่อ ให้บริเวณรอบสวนเรานี่ได้เกิด ความสวยงาม และพร้อมที่จะมานั่งกินลมชมวิว นะ หาเครื่องดื่มเย็นๆมานั่ง ดื่มมานั่งพักผ่อนกัน ก็ไม่ได้ว่ากันจ้ะยินดีต้อนรับกับทุกคน ทุกท่านนี่ก็คือบริเวณ ทางเข้าสวนกุหลาบเราก็กำลังเตรียม สถานที่ ให้พวกเราได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ นะ กับบรรยากาศเย็นๆอยากจะ จิบนะอาหาร ที่พวกท่านชื่นชอบตามที่จะเตรียมมานะนั่งพักผ่อนหย่อนใจกันไป กินอาหารกันไปชม ปอเทืองด้วยชมสวนกุหลาบชม ป่า มะขามเทศหวานจ้ะ ตามที่มีให้พวกท่านได้เห็นที่สราวุธออกมาส่องให้เราได้ดูช่วงเวลาเย็นย่ำค่ำสนธยา ณ ตรงนี้จ้ะ นี่คือบริเวณทุ่งไร่ปลายนา ช่วงเวลาเย็นย่ำค่ำสนธยาในบรรยากาศดีดี ปอเทืองก็กำลังออกดอกเหลืองอร่าม เต็มทุ่งดอกกุหลาบนะ ก็ยังมีให้พวกเราได้ดูนะ ในรอบปีนี่รู้สึกว่าออกดอกนานที่สุดจ้ะ กุหลาบบริเวณทุ่งสะระนาบ้านเรา สวนกุหลาบตรงนี้จ้ะ ก็ดูปะรายนี่ดอกออกมาช่อหนึ่งนี่หลายเป็นร้อยๆดอกเลยช่อนี่จ้ะ ก็เลยมาหยิบจับ ขยับส่องให้พี่น้องเราได้ดูได้ชมกันเนาะ ในบรรยากาศเย็นๆตรงนี้ สวนกุหลาบกะทุ่งปอเทือง บ้านสมัยกลาง ทุ่งสะระนาบ้านสราวุธนะ อย่างที่บอกกล่าวเล่าพี่น้องเราอยู่เป็นประจำประจำนี่แหละ ให้มาชื่นชม แล้วก็กินลมชมวิวด้วยกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย จึงเชิญชวนพวกเรามาจ้า